ชาวนาก็แบบนี้แหละเนาะ <laughs> ข้าวสวยเนาะเพื่อน FC ตอนนี้ จะเอาข้าวใส่ กระสอบมาแล้วก็ใส่รถเข็นลากมากับรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้น้องเพื่อน
ข้าวก็หมักแช่น้ำ2 วันแล้วก็อบ1 วัน
แช่น้ำไว้ก่อนบ่
แช่น้ำไว้ก่อน1 คืน1 วัน1 คืน แล้วก็อบ ให้มันแตกออกขาวๆ เราก็ค่อยมาหว่าน เราก็ค่อยมาหว่านทำการทดลอง
ลองดูว่าจะงอกอีกไหมเนาะ
ลองดูว่ามันจะขึ้นไหม
ไม่ อันที่อยู่ในน้ำอาจจะงอกมาอยู่เห็นเล็กๆอยู่นั่นนะ ถ้ามันแห้งอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
มันเหมือนจะงอกมาอยู่ตรงแห้งๆอ่ะ ก็ตรงที่ยังไม่แห้งแต่ว่า
บางทีมันก็
น้ำมันแห้งไปอาจจะงอกมาอยู่
ท่วมนานมันก็เน่า
อ๋อ ทำไมไม่ยกกระสอบลงไป
แบกไม่ไหวหนักมาก
โอ้ ทำไมฝั่งนู้นเขามีคนมานั่งให้กำลังใจนู
นะ
ฝั่งนู้นฝั่งตะวันตกอ่ะ
ใครอ๋อ สูบน้ำเหรอ
เห็นผู้หญิงนั่งผู้หญิงเป็นคนดำนาแต่ แฟนผู้ชายเป็นคนนั่งให้กำลังใจอยู่บนถนน <laughs> ใช่ ทำไมแฟนเขาดีจังเลย <laughs> อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจเนาะ นั่งอยู่บนถนนก็ไม่เป็นไร <laughs> ส่วนมากข้าวก็จะสวยมากเลยเพื่อน เขียวมากเลย มีแค่บางแปลงที่หว่านไม่ทันนั่นเพื่อนเพราะว่าข้าวนาข้าวเยอะแถวนี้ นาเยอะมากแถวนี้เพื่อนบางคนก็ที่เยอะ หลายแปลงก็ทำไม่ทันเนาะหว่านไม่ทันทันบ้างไม่ทันบ้าง อันที่หว่านได้ก่อนฝนมาจะมาลงมาก็ สวยมากเลยเพื่อน วันนี้ เป็นวันพระนอนเพื่อนเป็นวันที่ เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> เป็นวันพระเรา ได้ยินเครื่องเสียงที่วัดก็เลยรู้ว่าเป็นวันพระไม่งั้นไม่รู้เนาะ <laughs> ไม่ได้ไปวัดไปอะไรกับเขา ข้าวสวยสวย ทุ่งนาแถวนี้กว้างมากเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆชาวนาก็แบบนี้แหละเนาะ <laughs> ข้าวสวยเนาะเพื่อนๆ FC ตอนนี้ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ฝนไม่ตกมา 3-4 วันเห็ดเริ่มไม่ค่อยงอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น้องเพื่อนเราเลยไม่ได้เข้าป่าเลยตอนนี้ชาวบ้านหาเห็ดไม่ค่อยได้เราเลยไม่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยในป่า เรามาทุ่งนาแทนเนาะเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมวิวตามทุ่งนาก่อนเนาะ ไว้วันไหนฝนตก ป่าเริ่มเปียก เห็ดออกเมื่อไหร่อีกเราก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมอีกเนาะ ตอนนี้มาที่ทุ่งนาก่อนเนาะเพื่อน มาชมวิวตามทุ่งนาก่อนวิวสวยๆบรรยากาศดีๆในทุ่งนาก่อนเนาะ ข้าวก็สวยๆ มองแล้วสบายตา ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศทุ่งนาไปเรื่อยๆน้องเพื่อน ชมวิวตามทุ่งนา ชมบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆ อากาศดีๆอากาศบริสุทธิ์ตามทุ่งนาแบบนี้ เป็นบรรยากาศที่ น่ามาสัมผัสน้องเพื่อน เราเดินแค่ตามทางตามถนน กลางทุ่งนาก็มีถนนเดินเนาะเพื่อน ไม่ต้องลงไปดูก็ได้เพื่อนแค่เดินบนถนนก็เห็นภาพบรรยากาศแล้วเพื่อน หลายคนอยู่ไกลเนาะอาจจะอยากมา สัมผัสบรรยากาศตามบ้านนอกของเราแบบนี้ เราไม่ได้ไปหาเห็ดหาปลาเนาะเพื่อน เราไม่ถนัดเรื่องแบบนั้น <laughs> หาปลาก็ไม่ถนัดเนาะ เราบรรยากาศชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่าเพื่อนธรรมชาติ ไม่รบกวนสัตว์ไม่รบกวนอะไรเนาะเพื่อนเรามาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ สบายๆเนาะ อากาศดีเพื่อนแต่ละวัน อากาศดีมากเลยเพื่อน ฝากติดตามให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ให้เราได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆ ได้ชมอีกเนาะ ให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนให้ได้ชมกัน บรรยากาศสวยๆธรรมชาติแบบนี้เนาะเพื่อน